สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาทำน้ำเขียวกันนะครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับน้ำเขียวกันก่อนนะครับ น้ำเขียวคือ น้ำที่ประกอบด้วยพืชสีเขียวขนาดเล็ก อาทิเช่น สาหร่ายคลอเรลล่า เป็นแพลงก์ตอนพืช สำหรับหัวเชื้อน้ำเขียว สามารถหาได้ที่สถานีประมงทั่วไปครับ
สำหรับวิธีการทำนะครับ วัสดุอุปกรณ์ครับหนึ่ง ปุ๋ยยูเรียสองกรัมนะครับ สอง ปุ๋ยนาหนึ่งกรัมครับ สาม ปูนขาว ศูนย์จุดหก กรัมครับ สี่ครับ อามิอามิหนึ่งช้อนนะครับ ห้า รำข้าว สามจุดสาม กรัมครับ แล้วก็ที่กรอง ที่กรองอ่า ปุ๋ยของเรานะครับ แล้วก็มีหัวเชื้อน้ำเขียวของเรา ห้าร้อยมิลลิลิตรครับ สำหรับวิธีการผสมครับง่ายๆนะครับ เราจะใช้ส่วนผสมทั้งหมดครับ ลงไปพร้อมกันแล้ว ครับ ลงไปแล้ว แล้วทำการละลายในน้ำครับ เราใช้ที่กรองครับ เพื่อกรองเศษฝุ่นตะกอนนะครับไม่ให้ตกลงไปใน กระมังบ่อของเรา สูตรนี้ใช้น้ำ สำหรับ สิบลิตรนะครับน้ำสิบลิตร เมื่อเราทำการ กรองเสร็จเรียบร้อยนะครับละลายหมด ทำการ กวนให้เข้ากันนะครับ เมื่อกวนกันเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเติมน้ำเขียว ห้าร้อยมิลลิลิตรลงไปเลยนะครับ เป็นหัวเชื้อของเราอย่างดีนะครับ จากนั้นก็คนครับให้เข้ากัน เราจะทิ้งไว้ สามถึงห้า วันนะครับก็จะกลายเป็นน้ำเขียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเกินเจ็ดวันนะครับน้ำเขียวมันจะเริ่มตายครับ สำหรับวิธีการทำน้ำเขียวก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
น้ำเขียวเกิดจากการสังเคราะห์แสงของคลอเรลลาและแร่ธาตุเพียงพอ และมีปฏิกิริยาผลิตออกซิเจนออกมา การดูแลรักษา หนึ่ง ตรวจสอบสีของน้ำ สอง ถ้าน้ำใสเกินไปให้ใส่ปูนขาวและปุ๋ย สาม ถ้าน้ำสีเขียวเข้มจัดเกินไปให้เปลี่ยนถ่ายน้ำบ้าง ประโยชน์ของน้ำเขียว เป็นอาหารธรรมชาติ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ